ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมนี้ราศีพฤษภจะมีสภาพที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยความเหนื่อยยาก แต่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องความรักหรือคนที่จะเข้ามาในชีวิต จะมีปัญหาถูกล่อลวงหลอกลวงให้เสียทั้งกายและทรัพย์ต้องระวัง ฟันธง เพราะชาวราศีพฤษภต้องดูว่า ข้อแรกเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มา หกสิบเจ็ด เพราะมีดาวดวงหนึ่งกลมๆเนี่ยเมื่อตอยู่โคจรทับพฤษภ ราศีพฤษภจึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนชีวิตในรอบเจ็ดปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บวกไปเจ็ดปี หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ในรอบนะแปดสิบสี่ปีเลยนะ ว่าชีวิตของคุณตัวนี้ต้องเปลี่ยนคนหลายคนต้องบอกว่าอาจารย์ครับพอดีผมอยากจะตัดสินใจลาออกจากบริษัทไปทำธุรกิจเองเอาเลยมันเป็นจุดเปลี่ยนแต่มันมีจังหวะว่าเมื่อไหร่นะถ้าเกิดคุณทำตั้งแต่ปีที่แล้วก็แย่เลยมันยังไม่ใช่จังหวะ แต่พอคุณทำปีนี้ หลังวันที่สามสิบเมษายน ชาวราศีพฤษภเริ่มต้นคิดเปลี่ยนชีวิตไปทำงานปกติแต่เสาร์อาทิตย์ที่วันเป็นวันหยุดก็ไปอบรมวิชาอาหารเพิ่มวิชานั้นเพิ่มวิชานี้เพิ่มเพื่อที่จะได้ขยายแยกออกตัวออกไปในการข้างหน้าอย่างนี้ดี เพราะหลังวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาเลขห้าดาวพฤษฎีโคจรทับชะตาเป็นมงคล ดาวพฤษฎีดวงนี้มาจากเรือนมรณะแปลว่าเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและเรือนลาภะเป็นลาภในการเปลี่ยนแปลง มาโคจรทับชะตาอยู่ไปจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาปีหน้า แปลว่าชาวราศีพฤษภคิดเห็นประการใดในการเปลี่ยนแปลงที่ลงมือกระทำในเรื่องใดๆเป็นเรื่องหลักที่เรียกว่า macro life คือภาพรวมใหญ่ของชีวิตของคุณที่คิดไว้นะคิดถูกต้องเพราะนั้นไอ้คุณคิดอะไรผมไม่รู้หรอก แต่ที่คุณคิดเอาไว้หวังเอาไว้วาดวางแผนเอาไว้ นับตั้งแต่สามสิบเมษายนนี้ จนถึงสิบสองพฤษภาคมปีหน้าคิดถูกเห็นถูก ในทางโลกที่จะดำเนินและเป็นไปนะ อันเนี้ยฟันธง ส่วนเดือนตุลาคม เห็นไหมราศีพฤษภเลขอะไรเป็นเลขประจำตัวดูคำว่าพฤษภ หลังคำว่าพฤษภเลขอะไรเลขหก เลขหกดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวในเดือนตุลาคมดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนอริ เรียกว่าตนุอริ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา และอยู่ในเรือนอริไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม แปลว่าครึ่งเดือนแรกของตุลาคม และรวมถึงปลายเดือนของกันยาตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกันยา ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ตนุเป็นอริตนุเป็นอริแปลว่าอะไร ฟังนะตนุอริตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองแปลว่าข้อที่หนึ่งกวนประสาท เรามักจะ กวนประสาทชาวบ้านหรือถูกชาวบ้านกวนประสาทได้หมด ข้อสอง ซุ่มซ่าม เดินเตะนู่นชนนี่นะโกะโกะกงกงอ่าเป็นไหมอ่าต่อต่อมาหน่อยจะรู้นะตนุอริไงอริมันแปลว่าได้รับการกระทบกระทั่งจากความโกะหลงหลงลืมลืมนะ นะเป็นไหมตอบมาหน่อย อาจารย์จะได้รู้ไงเพราะว่าสื่อสารกันนะเพราะฉะนั้นสภาวะก็จะเป็นไปอย่างที่ได้ว่านี้ของชาวราศีพฤษภ ตนุอริ อะไรอีกนะ จะมีสิ่งใหม่ที่น่าท้าทายและเป็นสิ่งที่ใช่แต่แลกมาด้วยความเหนื่อยยาก นะ นี่คือความหมาย เพราะฉะนั้น จะมีมุมของชีวิต ที่คิด ที่เริ่มต้น แต่โคตรเหนื่อยเลยว่ะ <laughs> แต่ยากอะ ต้องทำอะไรที่มากกว่าเดิม เคยกินนอนปกติสบายนะก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานในเวลานั้นเวลานี้ที่มากกว่าปกตินะเนี่ยมันจะเรียกตนุอริ ตั้งแต่เมื่อไหร่ยี่สิบเอ็ดกันยา ถึงเมื่อไหร่ ถึงสิบห้าตุลาหลังสิบห้าตุลาเลขหกดาวศุกร์มะเร็งดวงชะตาเข้าเกณฑ์ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์จะมีปัญหาเรื่องความรัก จะมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรารู้แล้วเรารู้แล้วเราจะให้มันเกิดเหรอถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินเราต้องบริหารและจัดการปกติเรารู้อยู่แล้วนะ ว่าอะไรมันต้องถึงดิวจ่าย รายจ่ายที่มากขึ้นกว่าปกติในไตรมาสสุดท้ายของปีถูกต้องไหม ข้อต่อมาเรื่องของคู่ครองคนรักคุณก็รู้แล้วอยู่แล้วว่า อย่าถือสาหาความ นะเราน่ะอย่าถือสาหาความแล้วก็เอาความนี้ไปบอกกับคนรักว่า เราจะมีปัญหากันนะหมอลักษณ์เขาบอกเธออย่าหาเรื่องฉันฉันจะไม่หาเรื่องเธอ จบไหม และไอ้ปัญหาดังกล่าวทั้งเรื่องเงินและเรื่องความรักจะหมดเมื่อไหร่ ดูจากในดวงแล้วหลังวันที่แปดพฤศจิกายนดาวศุกร์จะโคจรไปเป็นมรณะอ้าวอาจารย์ตนุเป็นมรณะไม่เสียเหรอตนุมรณะนะอาจารย์ดาวศุกร์จรเป็นมรณะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉงมันจึงแก้กาลีแก้มรณะแปลว่าอะไรตนุมรณะเดินทางไกลเดินทางใกล้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและน่าท้าทายถ้าสู้แล้วจะมีชัยชนะฟันธง ตนุมรณะอาจจะเสียได้ถ้าไม่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ต้องเข้าใจด้วยนะ ต่อมา โดยรวมๆเนี่ยก็บอกไปแล้วเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเงินเนี่ยดูนะดาวการเงินของชาวราศีพฤษภคือดาวพุธจรเสริฐเข้าเรือนอริตั้งแต่หกตุลาคม หกตุลาคมถึงยี่สิบสามตุลาคมดาวพุธจรเข้าเรือนอริเรียกว่ากระดุมพระลองดูนะดูในรูปดวง กระดุมพระ มิถุนเห็นไหมกระดุมพระแปลว่าเงิน หลังคำว่ามิถุนคือเลขสี่คือดาวพุธเรารู้แล้วดาวพุธเลขสี่ จะเป็นเลขที่ออกสลากไม่ใช่จะเป็นเลขที่นำมาบอกกล่าวพยากรณ์เรื่องการเงิน ดูเลขสี่ในวงรอบนอกคือปัจจุบันที่จร เลขสี่โคจรอยู่ในเรือนอริ นะ ตั้งแต่วันที่หกตุลาคม ก่อนนั้นเลขสี่โคจรในเรือนปุตตะแปลว่าอะไร เลขสี่คือดาวการเงินจรในเรือนปุตตะเรียกว่ากระดุมพระจรปุตตะ กระดุมพระแปลว่าเงินปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานการเสี่ยง ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าชาวราศี พฤษภจะมีโชคลาภจากงานโปรเจกต์โครงการงานปลีกย่อยงานต่างๆหลากหลายมากมายนะ และมีโชคลาภจากการเสี่ยง ก็ขอให้คุณจงมีโชคมีชัยนะตามสมควรนะเอาละครับนี่คืออกกลไกในความเป็นไปพฤษภเพราะนั้นพฤษภต้องทำอย่างไรในความเห็นของอาจารย์นะ ดาวการเงินยังเด่นและดี ในห้วงเวลาดังกล่าวนี้ แล้วเดี๋ยวหลังจากวันที่หกตุลาก็จะมีเกณฑ์ของรายจ่ายตามวงรอบรายจ่ายประกันสุขภาพประจำปีประประกันรถประกันนู่นมันจะมาแล้วนะเป็นปกตินะแต่ว่าคุณอยู่ในบริบทการบริหารการจัดการได้เพราะดาวพุธยังโคจรเขาเรียกว่าเสิร์ชเสิร์ชแปลว่าเดินหน้าตะลุยมันไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรมันตะลุยเพราะนั้นถ้าดาวเสิร์ชในเรือนต่างๆนะแปลว่ารวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วในการเกิดขึ้นและดำเนินไปเพราะนั้นดาวการเงินถ้าโคจรเสิร์ชในเรือนอริไม่ได้เสียหายมันเร็วถ้าดาวการเงินไปพักในเรือนอริโอ้โห เงินทองไม่ไหลไงไม่หมุนเวียนไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณมีไหมอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีเนี่ยอาจารย์สร้างเพราะระลึกถึงเศรษฐีผู้ใจบุญในสมัยพุทธกาลเป็นวัตถุธรรมวัตถุทานนะที่อาจารย์สร้างด้วยศรัทธาธิฐานถึงอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีเวลาฟังบทสวดไหมอนาถบิณฑิกะอารามิใช่ไหมมันจะอยู่ในบทพระคัมภีร์ต่างๆในวรรคในอรรถกถาฎีกาบทสวดจะมีชื่อของอนาถะเพราะท่านสร้าง นะเชตวันมหาวิหารนี่รูปหล่อรุ่นแรกของประเทศไทยนะเพราะอะไรอาจารย์เอาวิถีบุญของท่านมาเป็นวิถีปฏิบัติไงเพราะฉะนั้นใครที่บูชาท่านก็จะมีความเป็นเศรษฐีจากอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีรุ่นเศรษฐีประทานพร มีไว้ประจำบ้านประจำตัวให้ระลึกถึงธรรมของท่านคือท่านเป็นผู้มีบุญและทานอันยิ่งใหญ่ และอธิษฐานว่าข้าพเจ้าไปทำทานที่ไหนมาดุจดังเช่นที่ท่านเคยทำมาก่อน ขอให้ท่านจงอนุโมทนาและจงได้ให้ข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติดังที่ท่านมีเทินเนี่ย มีไว้ดี ราศีพฤษภ ดวงมีการเจรจา เพราะดาวพุธเดินหน้าเสิร์ชเป็นดาวการเงินเลขสี่ ต้องใช้สุดยอดสีผึ้งพระแม่รัศมีสมบัติจักรพรรดิหรือสมปรารถนาร่วมด้วยช่วยกันโอ้โหอันนี้สุดเพราะฉะนั้นนี่คือมหามงคลสีปากให้เป็นมงคลนะ แทนใช้แทนลิปมันก็ได้เอาตรงๆปากคุณแห้งไหมสุภาพสตรี นะคุณก่อนทาลงสีลิปสีคุณต้องใช้ลิปมันมานะเรื่องทีมาเติมระหว่างวันใช้ลิปมัน ก็ใช้สีผึ้งแทนเพราะมันมันด้วยและนี่เป็นมงคลด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือมหามงคลเอาละครับใช้เถิดแล้วดี ราศีพฤษภผ่านไปนะ